สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมการต่อวงจรชุด สตาร์ท Submerse นะครับ แต่ว่า ผมก็ทำคลิปมา สองคลิปสามคลิปแล้วนะครับติดต่อกันนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆนะครับถ้าที่ใช้ มอเตอร์ submerse ที่เป็นมอเตอร์ submerse แบบ Franken นะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ในการต่อนะครับแต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับมีอุปกรณ์เพิ่ม เข้ามานะครับก็คือ มี overload นะครับ สองตัวนะครับ overload สองตัว แล้วก็มี cap run กับ cap start นะครับ cap run กับ cap start อันนี้ก็เป็นรีเลย์นะครับที่ใช้กับตัว submerse โดยตรงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ submerse นะครับผม โดยปกติแล้วส่วนมากนะครับถ้าเป็นวงจรตัวนี้ที่มีรีเลย์สองตัวก็จะเป็นมอเตอร์ submerse นะครับขนาดสองแรงขึ้นไปนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูลักษณะการต่อสายนะครับว่าเป็นในลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือสุดนะครับก็คือเป็นตัว main breaker นะครับ เส้นแดงก็จะแทนเส้นลายนะครับเส้นสีฟ้าก็แทนเส้น neutral นะครับ เราก็มาเริ่ม การต่อวงจรนะครับออกจากตัว main breaker เลยแล้วกันนะครับผม ผมก็จะเริ่มด้วยเส้นลายก่อนนะครับ เส้นลายขาออกจากตัว main breaker นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะวิ่งไปที่ตัวมอเตอร์ submerse เลยนะครับ ผมวิ่งมาทางด้านล่างนะครับ ถ้าใช้เป็นรูปภาพในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆก็ดูง่ายการไล่สายต่างๆก็จะง่ายด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราทำการถอดสายแล้วเราจำไม่ได้ว่า ว่าลักษณะการต่อสายเป็นในลักษณะไหนนะครับอันนี้เราก็สามารถเอาไปไล่วงจรได้นะครับ สำหรับเส้นลายนะครับที่ออกมาจากตัว main breaker นะครับ ผมก็จะวิ่งตรงเข้าไปที่ขั้ว common นะครับของตัวมอเตอร์ submerse นะครับขั้ว C นะครับ โดยปกติถ้าเป็นมอเตอร์ submerse นะครับ ขั้ว C ขั้ว common ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ โขด run ก็จะเป็นสีดำโขดสตาร์ทก็จะเป็นสีแดงนะครับสีมาตรฐานของ Franken เลยนะครับ ต่อมาก็เส้นลายอีกหนึ่งเส้นนะครับ ออกจากตัว main breaker เหมือนกันนะครับ เส้นลายอีกหนึ่งเส้นนะครับเส้นนี้เราก็จะวิ่ง เข้ามาที่ตัวรีเลย์นะครับ รีเลย์ก็เหมือนเดิมนะครับชุดคอยนะครับ ก็จะมี หมายเลขห้านะครับหมายเลขห้ากับหมายเลขสองนะครับที่เป็นชุดคอยนะครับ เป็นชุดคอยแล้วก็ contact นะครับ หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับที่เป็น contact นะครับ อันนี้เส้นลายอีกหนึ่งเส้นนะครับเราก็จะวิ่งตรงมาที่ หมายเลขห้านะครับ ก็มาจำเข้าที่หมายเลขห้านะครับ เส้นลายก็ จะวิ่งมาแค่นี้นะครับออกมาแค่สองเส้นนะครับ ต่อมาก็เป็น neutral นะครับ neutral เราก็จะต่อออกจากตัว main breaker เหมือนเดิมนะครับ ขาออกก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ อันนี้ neutral neutral ก็จะมาเข้าที่ overload ตัวที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวที่สอง อ่า เราก็มาเข้าที่หมายเลขหนึ่งนะครับ overload นะครับเข้ามาที่หมายเลขหนึ่ง อ่าก็จะมีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามนะครับอ่าเราก็จะมาเข้าที่หมายเลขหนึ่ง อ่านี่นะครับ อ่า overload นะครับตัวนี้นะครับเป็น overload ตัว main นะครับอ่าก็จะนะครับจะมีหมายเลขสามนะครับมีหมายเลขสามอีกหนึ่งด้านแต่ว่าขั้ว ต่อสายนะครับจะมีนะครับ สองขั้วนะครับ ในหมายเลขสามเนี่ยนะครับก็คือจะมีอยู่สองขั้วนะครับ ขั้วที่หนึ่งนะครับ ขั้วที่หนึ่ง ผมก็จะทำการต่อ ต่อขึ้นไปตรงด้านบนแล้วกันนะครับ เราก็จะวิ่งตรงไปที่มอเตอร์ submerse นะครับมอเตอร์ submerse สองขั้วนี้ก็คือเป็น เป็นเส้นเดียวกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาจะมี ขั้วต่อให้เราสองจุดนะครับ เพื่อนๆก็ต่อตรงจุดไหนก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วเราก็วิ่งตรงไปที่โค้ด run นะครับของตัวมอเตอร์ submerse นะครับ เราก็วิ่งไปเข้าที่โค้ด run ของตัวมอเตอร์ submerse นะครับ ต่อมาก็อีกหนึ่งขั้วนะครับ นะครับอีกหนึ่งขั้วนะครับ เลขสามเหมือนกันหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามเหมือนกันนะครับ อันนี้อีกหนึ่งขั้วของ overload ตัว main นะครับอ่าก็จะจำเข้ามาที่ จากหมายเลขสาม จำเข้ามาที่หมายเลขหนึ่งของ overload ตัวที่สอง นะครับ อ่าแล้วก็จากหมายเลขสามของ overload ตัวที่สองนะครับ อ่าเราก็จะวิ่งเข้าไปที่ตัว cap run หรือ cap start ก่อนก็ได้นะครับหนึ่งขั้วนะครับ อ่ะดังนั้นผมจะวิ่งไปที่ cap run ก่อนนะครับ อ่าเข้าเลยนะครับหนึ่งด้าน นะครับ อ่าแต่ว่าสองขั้วนี้ก็คือเราจะเข้าขั้วไหนก่อนก็ได้นะครับ อ่าสามารถสลับกันได้แต่พอเราวิ่งจาก overload นะครับมาเข้าที่ขั้วไหนก่อนนะครับ อ่าขั้วนั้นก็คือเราก็ต้องทำการจ้ำสายเพิ่มอีกหนึ่งเส้นนะครับ อ่าทำการจ้ำเพิ่ม อ่าแล้วก็วิ่งไปพ่วงใส่กับ cap start นะครับอ่าตัวนี้ก็คือเป็น cap start นะครับ อ่าวิ่งมาที่ cap start อ่านี่นะครับ อ่าโดยปกติถ้าเป็นของแฟรงกินก็จะเป็นสีสีดำนะครับอ่าแต่ว่าจะก็จะมีเป็นสีฟ้าด้วยนะครับสีฟ้าสีขาวอย่างนี้นะครับก็มีเช่นกันนะครับ อ่านี่นะครับ จาก ขั้วนะครับที่เราต่อ overload หมายเลขสามเข้ามานะครับมาเข้าที่ cap cap run นะครับแล้วก็พ่วงอีกหนึ่งเส้นเข้ามาที่ cap start นะครับ อ่าก็จะเป็น อ่าแล้วขั้วอีกหนึ่งขั้วนะครับจาก cap run นะครับ อ่าตรงจุดนี้นะครับ อ่าเราก็จะวิ่งตรงเข้าไปนะครับที่ตัวมอเตอร์ submerse นะครับ อ่าเราจะไปต่อเข้าที่ ขดสตาร์ทของตัวมอเตอร์ submerse นะครับ อ่านี่นะครับ อ่า จากหนึ่งจากขั้วที่เหลือของ อ่า cap run นะครับก็จะวิ่งตรงเข้าไปที่ขดสตาร์ทของตัวมอเตอร์ submerse นะครับ อ่าต่อมานะครับ ขั้วที่เหลือของ cap start นะครับก็คือขั้วนี้นะครับ อ่าเราก็จะทำการวิ่งนะครับเข้าไปที่ตัวรีเลย์นะครับตัวนี้นะครับ อ่านะครับเราก็จะ มาต่อเข้าที่หมายเลขหนึ่งนะครับ อ่าเข้าที่หมายเลขหนึ่ง นะครับ อ่าแล้วก็ ขาออกนะครับจากหมายเลขสอง อ่าขาออกจากหมายเลขสองนะครับ ขาออกจากหมายเลขสอง อ่าเดี๋ยวผมวิ่งมาทางด้านล่างแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆดูง่ายๆนะครับ อ่าเราก็จะไปเข้าที่ตัวมอเตอร์ submerse เหมือนกันนะครับ อ่านะครับจากหมายเลขสอง จากรีเลย์นะครับ อ่าเราก็จะมาต่อเข้าขดสตาร์ทอีกหนึ่งเส้นเหมือนกันนะครับมาจ้ำรวมกันนะครับที่ขดสตาร์ท อ่านี่นะครับ อ่าก็จะมีด้วยกันสองเส้นนะครับหนึ่งเส้นก็คือ มาจาก แคปรันนะครับ อ่าอีกหนึ่งเส้นก็คือมาจากหมายเลขสองนะครับ มาจากหมายเลขสอง นะครับแล้วก็มาเข้าที่ขดสตาร์ทนะครับ อ่านี่นะครับก็คือ ลักษณะการต่อนะครับ ชุดสตาร์ท submerse นะครับที่มีโอเวอร์โหลด แล้วก็แคปรันแคปสตาร์ทนะครับอย่างละสองตัวนะ